สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือว่าเซอร์ไพรส์สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้ เป็นเรื่องใหญ่สำคัญ เป็นเรื่องที่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้นะคะ ก็แล้วแต่พี่ไพ่จะบอกเลยนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวม หรือเรียกว่าเป็นแนวทางหรือ guideline เป็น general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสติ แล้วก็มารับกำลังใจดีๆ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นแล้วแต่พี่ไพ่จะเตือนเลยนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็ถือว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะคะอย่าลืมนะถ้าเรารับกำลังใจดีๆ หรือพลังงานดีๆ อย่าลืมส่งต่อให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่รับอย่างเดียวไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นเลยไม่ได้นะคะ การส่งต่อพลังงานดีๆเราจะยิ่งได้นะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เสียตังค์ใดๆนะคะ การให้กำลังใจผู้อื่นเนาะ โอเคสำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ คือแจ้งไว้ก่อนกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด นี่คือ character และแนวทางในการทำนายตลอด 9 ปีเกือบ 10 ปีในการทำคลิป YouTube หรือการดูดวงแล้วนะคะฉะนั้นใน YouTube มันปรับได้นะคะ มันจะเป็นฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ เรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับได้เลย ถ้าทุกคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆ แต่ถ้าอยากเร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนกิ่งฟ้านะคะ นอกจากการดูคลิปเราต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนช่องทุกๆท่านนะคะ ที่ส่ง Super Thanks กันมาล้นหลามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีในการอุดหนุนตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะใน store หรือร้านค้านะคะ ด้านล่างใต้ description นะคะ หรือเข้าไปในช่องของกิ่งฟ้าแล้วก็เลื่อนไปขวาสุดเลยเป็น store หรือร้านค้านะคะ ถ้าคุณกดตะกร้าของกิ่งฟ้าหรือว่าส่ง Super Thanks มาให้กิ่งฟ้าก็จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube เล็กๆน้อยๆนะคะเรียกว่าค่าคอมเล็กน้อยนะคะ ในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆนะคะทำเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นทำเป็นประหนึ่งว่าชีวิตประจำวันของกิ่งฟ้าแล้วว่าค่ะนะคะ ก็อยู่กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆตราบที่กิ่งฟ้ายังสุขภาพร่างกายไหวแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการสนับสนุนอยากจากใจจริงๆนะคะ หรือบางท่านก็แค่กดไลค์กด subscribe ก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องเซอร์ไพรส์สำคัญอะไรนะคะ หรือเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณในระยะเวลา 15 วันนี้ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ beginning divine support spiritual practice Four of Cups, Six of Pentacles, Seven of Wands, Nine of Cups, Four of Pentacles, Seven of Swords, Seven of Pentacles, Queen of Cups, Ten of Swords, Three of Cups, พระแม่โพสพ ท้าวกุเวนนะคะ หรือว่าปู่เวสสุวรรณ แล้วก็เป็นหมอชีวกโกมารภัจนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างโดยภาพรวม สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ พลังงานนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ การมีอะไรที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ายิ่งใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ กิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ไม่มีใครวิเศษกว่าใคร ทุกคนมีเทวดานางฟ้าประจำตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าเรายิ่งปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าเราไปไหนมาไหนก็มักที่จะเมตตาเอ็นดูเรา หรือว่าอาจจะดลจิตดลใจให้มนุษย์เพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยแหละค่ะเอ็นดูเราหรือเมตตาเราหรือทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบในทุกสถานที่ทุกสถานการณ์และก็ทุกบุคคลที่เราเจอ นะคะ แต่ มันก็มองได้อีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราปฏิบัติไม่ดี ก็อาจจะแปลว่าสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรม กรรมชั่วที่เรากระทำจะเด้งเข้าหาตัวเราเองไวมากกว่าปกติ ลองกระทำดูได้ค่ะ <laughs> แต่อยากให้ทำกรรมดีๆดีกว่านะคะ อย่าทำกรรมชั่วเลยเนี่ยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือกิ่งฟ้าพูดเล่นนะคะ แค่พูดว่าอย่าทำกรรมชั่ว ทำสิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะเขาเรียกว่าตอบแทนเราแหละในสักวันหนึ่ง แต่ต้องทำดีโดยที่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ต้องหวังอะไรนะคะ แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าบุญจะหนุนนำหรือบุญจะนำพาในสิ่งดีๆให้กับตัวคุณทุกๆท่านแน่นอนนะคะ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำนะคะ ถ้าใครทำพวกข้าราชการหรืองานอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาบริษัทข้ามชาติ หรือว่าพวกแนวสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะการเรียนการศึกษาวิชาความรู้หรืออาชีพที่ต้องบุกต้องลุยนะคะต่างๆ หรือว่าอาชีพที่อาจจะเป็นงานพวกงานอีเวนต์ทำงานร่วมกับผู้คนเยอะๆนะคะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของมีคมอย่างเช่นเป็นเชฟเป็นหมอแพทย์พยาบาลและอื่นๆเป็นต้น เป็นอาชีพที่ต้องแก้ไขปัญหาให้คนอื่น หรือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น ช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นอาชีพที่เป็นงานบริการทุกชนิดนะคะ ที่ไม่ได้ทำผิดศีลธรรม กิ่งฟ้าบอกเลยว่าช่วงนี้แปลว่าคนเมตตาเราดี หรือว่าคนที่เราแบบอาจจะเป็นลูกค้าหรือว่า คนที่เราอยู่รอบๆข้างอาจจะเมตตาเอ็นดูคุณดีมากๆนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่เป็นคำเตือนเลยคืออย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้ อย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบา อย่าไป สมมติถ้าเราจะร่วมหุ้นอะไรกับใคร อย่าไป อย่าลืมที่จะเซ็นเอกสารสัญญาหรือว่าดูสัญญาดีๆ อย่าไปทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทุกอย่างต้องรอบคอบให้เยอะขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะคะแต่ช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าเราเองต้องพลิกแพลงสถานการณ์ให้เก่งหรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่เราเองแบบเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ไขซึ่งคุณแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งคุณเอาตัวรอดได้เก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะแต่อย่าทำอะไรที่มันทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอแค่นั้นเองที่กิ่งฟ้าต้องย้ำหลายรอบเพราะว่าพลังงานขึ้นชัดมากนะคะในเรื่องกับทำกรรมดีทำกรรมชั่วนะคะในตรงจุดนี้นะคะแต่ถ้าเราทำสิ่งดีๆนะพระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาคือร่ำรวยเงินทองราบรื่นหรืออาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้การเงินดีขึ้นชีวิตของคุณหรือคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะคะช่วงนี้อาจจะมี choice หรือมีอะไรที่แบบเป็นหนึ่งเป็น option เป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจต้องคิดต้องเลือกนะคะแต่กิ่งฟ้ามองว่าค่อยๆใช้สติในการไต่ตองเดี๋ยวคุณจะตัดสินแล้วก็เลือกได้ถูกต้องแน่นอนบางคนอาจจะบอกว่าตัดสินใจว่าจะไปทำงานที่นี่ดีไหมหรือว่าจะย้ายสถานที่ดีไหมจะย้ายสถานที่อยู่อาศัยหรือว่าจะเดินทางไปที่ไหนดีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมีการตัดสินใจซ้ายขวาหรือว่าจะหยุดไว้พอแค่นี้จะไปต่อคนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยมันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่า เงินทองของคุณนะคะถ้าจะหมดไปจะหมดไปกับเรื่องของกินของบริโภคการเข้าสังคมแต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็จำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้ไปแต่ถ้าไม่จำเป็นช่วงนี้ถ้าคุณเก็บเงินดีๆนะเก็บเงินได้เยอะมากเก็บเงินได้ดีมากหรือบางคนอาจจะมองในแง่ดีบอกว่าไม่มีเวลาใช้ตังค์ <laughs> ขอให้เป็นเช่นนั้นงานยุ่งแต่แบบก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงแต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าถ้าใครที่ดูกิ่งฟ้าอยู่นะตอนนี้แล้วเป็นอาการป่วยอ่ะเป็นกำลังป่วยอยู่หรือเป็นอาการป่วยที่สามารถรักษาหายได้อะค่ะกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าหายเป็นปลิดทิ้งอาการจะดีขึ้นแต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ดูแลตัวเองทำงานแบบใช้ประหนึ่งร่างกายของเราไม่ใช่เครื่องจักรเนาะบางคนใช้งานในร่างกายตัวเองเยอะเกินไประวังโรคภัยไข้เจ็บจะถามหานะคะระวังแบบไข้หวัดคัดจมูกเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจ หรือว่าโรคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกเส้นเลือดต่างๆหรือว่าความดันนะคะหรือว่าต้องระวังถ้าสมมติเราไปดื่มอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะมันเป็นการเข้าสังคมหรือว่าความชอบของคุณก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่อย่าเมาแล้วขับไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่เอาอย่าหาทำนะคะหรือว่าบางทีบางคนเนี่ยอาจจะดื่มหรือว่า อบายมุขต่างๆเนี่ยระวังว่าปัญหาสุขภาพจะตามมาในภายภาคหน้าได้จากสิ่งที่เรากรรมของเราที่เรากระทำ กรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่ตัวเราการกระทำดีหรือการกระทำชั่วก็อยู่ที่ตัวเรามันจะเข้ามาหาเรื่องสุขภาพและร่างกายและจิตใจของเราได้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ดีนะกิ่งฟ้าพูดเลยว่าสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณเยอะมากๆแล้วจริงๆแล้วอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนี้เรื่องเงินเรื่องทองทรัพย์สมบัติหรือบางคนอาจจะได้อสังหาหรือว่าอยู่ดีก็ได้เงินได้ทองมาอะไรเงี้ยเนี่ยไพ่ขึ้นทรัพย์สมบัตินะคะเงินทองต่างๆแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปบางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆหรืออาจจะมีคนเดิมๆคนเก่าๆได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นคำว่ายึดเหนี่ยวจิตใจหลวงปู่ทวดขึ้นมาแคล้วคลาดปลอดภัยในช่วงนี้นะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าพยายามที่จะหาบางสิ่งบางอย่างมันยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ การที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจคือจงยึดเหนี่ยวจิตใจในเรื่องสติและปัญญาดีที่สุด แต่กิ่งฟ้าเข้าใจอย่างกิ่งฟ้าก็ยังเป็นนะบางทีอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ พระหรือเทพอะไรเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ บางคนอาจจะไปเช่าบูชามาเพิ่ม แต่ขอให้เช่าบูชาในแหล่งที่ไว้ใจได้ อย่ารับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ามาระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องการขับรถกิ่งฟ้าเพิ่งเตือนไปในเรื่องแบบบางคนเมาแล้วขับ หรือบางคนขับโดยที่แบบยังง่วงนอนระวังในเรื่องการขับขี่การเดินทางในช่วงนี้ให้มากเพราะไพ่การขับรถไม่มีสมาธินะคะ หรือจิตใจเราวอกแวกจริงๆมันไม่ใช่แค่การขับรถอาจจะเป็นในจิตใจในเรื่องด้านอื่นๆในการใช้ชีวิต ช่วงนี้บางทีเหมือนใจลอยๆ หรือว่าอาจจะรู้สึกเครียดง่ายนะคะ ต้องพักตัวเองบ้าง หาเวลาพักผ่อน social detox ละจากสื่อออนไลน์ไป detox ตัวเอง แต่ไปพักผ่อนหรือว่าละทิ้งโซเชียลแบบออนไลน์ไปสักพักหนึ่ง อยู่กับตัวเอง อยู่กับคนรอบข้าง อยู่กับสรรพสัตว์เลี้ยงของคุณจะช่วยได้เยอะนะคะ ไพ่ขึ้นพ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยปกปักเราอยู่แล้ว ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็แบบว่าช่วงนี้อาจจะมีคนคอยมาช่วยเหลือสอนสั่ง หรือว่าเป็นเหมือนเป็นหนึ่งครูบาอาจารย์ให้กับเรา คอยให้คำแนะนำแนะแนวผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูได้ด้วย และไพ่ขึ้นคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ถึงแม้กิ่งฟ้าจะเตือนในเรื่องการขับรถ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็แคล้วคลาดปลอดภัย แต่ทางที่ดีคือคุณเองต้องขับรถ หรือว่าเดินทางอย่างไม่ประมาท ถ้าประมาทเมื่อไหร่อันตราย อันนี้เตือนไว้เลยนะคะในช่วงระยะเวลา 15 วันนี้นะ แล้วก็อย่าพยายามสร้างหนี้เพิ่มนะคะ ช่วงนี้เราแบบของชิ้นใหญ่ๆ อะไรที่มันไม่จำเป็นละได้ละไปก่อน เพราะว่าการเงินของคุณจริงๆมันดีนะคะ ในเรื่องของความรักกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้ แต่ก็ต้องพูดแบบนี้ว่าคนเดิมๆคนเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณได้แค่คุยแต่อาจจะยังไม่ได้สานต่อ แต่มีคนเข้ามาค่ะ ถ้าเราแบบโสดอยู่เนาะอาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนก็ได้ หรือเราเข้าไปคุยเข้าไปจีบมากกว่า1คนเราโสดไม่ผิดค่ะ แต่ถ้าเรามีคู่แล้วก็ไม่ควรจะรักซ้อนซ่อนเงื่อนต้องระวังนิดนึงนะคะ ความลับจะเปิดเผยถ้าใครกระทำสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันไม่ดีหรือรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะคะ ความลับหรือความจริงจะเปิดเผยออกมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เหมือนกับว่าเราได้เห็นอะไรบางอย่างที่เป็นหนึ่งเห็นท่าแท้ของคน หรือว่าบางคนอาจจะเห็นท่าแท้ของเรา <laughs> กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะ พลังงานขึ้นเป็นลักษณะนี้ขึ้นมานะคะ ฉะนั้นอย่าหาทำอะไรที่เป็นการกระทำความชั่วจากดวงที่ของกำลังดีของคุณเนี่ยกำลังจะดีขึ้นหรือดีอยู่แล้วเนี่ยจะ drop ลงหรือฉุดลงทันทีนะคะ อันนี้เป็นคำเตือนนะคะแล้วไพ่ขึ้นฟื้นฟูค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดี หรือกำลังฟื้นฟูไปในทางที่ดี มีอำนาจมีบารมีที่เพิ่มพูนและดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จงตระหนี่ถี่เหนียวหรือว่าต้องหัดใช้ตังค์ให้เป็น เหมือนกับว่าเก็บเงินให้เป็น ใช้เงินอย่างพอตัวอย่ามากเกินตัวประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้บางท่านอาจจะเป็นการหลุดพ้นหรือเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าเป็นอิสระจากงานที่รู้สึกว่าไม่ใช่และตอนนี้ได้ทำอย่างอื่นใหม่ๆและหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้มี plan ที่อยากจะออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลักทำอาชีพอิสระก็ได้ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางท่านอาจจะแบบจากอาชีพอิสระอาจจะกลับไปทำงานประจำก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือมี plan ประมาณนี้นะคะธาตุไฟสมบูรณ์คือความอำนาจบารมีการฮึดสู้แรงผลักดันการเดินไปข้างหน้าการก้าวกระโดดแต่ก็อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาสมองสติเราอยู่ข้างบนอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะคะกิ่งฟ้าได้แค่เตือนเนาะที่เหลือมันก็อยู่ที่ตัวเราถ้าเราสามารถที่จะควบคุมสติได้สิ่งต่างๆดีๆชีวิตของคุณจะดีมากขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ออกจากแบบความเป็นดักแด้กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามพร้อมที่จะแบบโบยบินไปสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้นฉะนั้นมันแปลว่าการเจริญเติบโตการไปสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้นหมั่นสร้างบุญกุศลฐานบุญของคุณสำคัญบุญกุศลของคุณสำคัญค่อนข้างโคกับไพ่คำว่า divine support คือแรง support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีหรือพลังงานด้านดีๆนะคะฐานบุญสามารถเป็นได้ว่าทำบุญกุศลการทำบุญกิ่งฟ้าขอเน้นนะให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายทุกชนิดอาจจะเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างห้องน้ำสร้างโรงพยาบาลสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆให้แก่ผู้อื่นนะคะเหมือนเป็นการร่วมบุญ5บาท10บาทก็ได้1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงแล้วก็หมั่นแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะแต่ถ้าใครยิ่งสวดมนต์ทำสมาธิจะดีมากๆสำหรับตัวคุณบทสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ให้เสมอนะคะนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ใครทำคนนั้นก็ได้นะคะ ก็นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะ จะบอกว่า ช่วงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้กลับไป reunion กับเพื่อนหรือได้เจอเพื่อนฝูงเก่าๆก็เป็นได้นะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกเจอคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะแต่มันจะเป็นได้มุมนึงว่าช่วงนี้อาจจะเจอมิตรภาพที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนที่ดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะฉะนั้นจงเก็บเอาไว้ถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าดีกับเราหรือว่าในยามที่เราทุกข์ร้อนเขาอยู่เคียงข้างกับเราให้คำปรึกษาเรา ไม่ทอดทิ้งทางความรู้สึกของเรากิ่งฟ้ามองให้เก็บคนนั้นเอาไว้ไม่ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นมาในเชิงความรักหรืออะไรก็ตามแต่แต่ถ้าใครที่มันไม่ดีมาเอาผลประโยชน์หรือว่าในยามที่เราทุกข์ร้อนเราจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าใครมาดีมาไม่ดีนะคะมันจะเห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะแต่กิ่งฟ้าก็มองว่าเดี๋ยวคุณจะเห็นอะไรบางอย่างหรือเห็นท่าแท้ของคนมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน นำคำทำนายตรงนี้เป็นกำลังใจแล้วก็อะไรที่กิ่งฟ้าอยากให้แบบระวังตามพลังงานไพ่ก็ขอให้ทุกคนระวังด้วยละกันอย่างมีสตินะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือกดใน Store หรือว่าร้านค้าด้านล่างในตะกร้าที่กิ่งฟ้าแปะนะคะกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆจาก Super Thanks แล้วก็ท่านใดที่กดตะกร้าก็จะได้เล็กๆน้อยๆนะคะในการต่อยอดในการพัฒนาคลิปต่อไปให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมนะคะหรือว่าเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok และ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ